สวัสดีครับสิพามาเบิง เครื่องเสียง รถยนต์ฟังในบ้านครับผม เฮ็ดเองครับทำเองครับ เสียงดัง ดังดีครับนิ่ม เสียงใสๆเลยครับ เฮ็ดเองครับ เองฟังเองครับ เฮ็ดเองฟังเองครับนี่ครับ เฮ็ดเอง นี่ก็ดอกครับดอก sub ดอก sub 180ครับ ดอก sub 180แม่เหล็กสองก้อนครับ โดนัทยักษ์ครับโดนัทนี่ อันนี้ เสียงกลางเสียงแหลมครับอีกตัวนึงก็อยู่ข้างบนครับ ข้างบนครับ ครับ ครับ เสียงรถยนต์ครับ นี่เป็น pre ครับ pre 7 band แยก sub อิสระครับตัวนี้ ครับผม ครับ เดี๋ยวจะมา test เสียงให้ฟังครับ ครับผม มา test เสียงให้ฟัง ว่ามันสิเป็นไงแบบบ้านๆครับเฮ็ดเอง บ้านๆเลยครับ เอามาฟังในบ้านครับ นี่เป็น ตู้ลำโพงเก่าครับ เอาดอกออกแล้วก็ เอาดอกไม้ใส่ครับเป็นดอก 10ครับ sub 10 นิ้ว ไม่ได้ก้อนเดียวครับ อยู่ข้างในครับผม ไม่สองตู้เลย ตัวนี้เพชรเป็น เสียงกลาง mid low ครับเสียงกลาง sub เพื่อนครับ แต่เอามาให้เป็น mid low ครับ mid low แต่ใส่ดอก sub ตัวเดียวครับ ครับผม ก็ข้างบนก็ คือกันครับกับตู้นี้ ครับผมเดี๋ยวมารอฟังเสียงมันครับ test เสียงมัน ที่เป็นยังไง เสียงบ้านๆครับ จะ มา test เสียงกันไปเลยครับ ผมจะเปิดเพลงจาก คอมนะครับผมจาก YouTube ครับ เอาเป็นไล่แฮแล้วครับผม ปึ๊บแป๊บนึงนะครับ นึงครับเสียงขึ้นครับ ครับผมเบสตึบๆเลยครับ ดอกบ่ขยับเลยครับ ดอก แต่เบสปึ๊บๆเลยครับ ใสๆครับ เบสบึบๆเลยครับ ฟังในบ้าน นุ่มๆนิ่มๆเลยครับ เบสนิ่มๆเลยครับ บึบๆๆๆเลยครับนี่ เบสแน่นสะใจครับ นุ่มๆนุ่มลึกครับ แนวนุ่มลึกเลยครับนี่ บ้านๆเลยครับเฮ็ดเองฟังเองครับ เป็น power ครับ power รถยนต์ คาดดีครับ ผมใส่ตัวนี้ ที่ชาร์จแบตครับผม เป็นแปลงไฟครับ จ่ายไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์เข้ามาตัวนี้ก็ได้ครับ ใส่สายใหญ่ครับ คงสิมองบ่เห็นครับมืด ครับนี่ครับ สาย switching น้อยครับผม switching ตัวนั้น ไว้ถ้าจ่ายไฟตัวนี้ครับ จ่ายไฟปี ครับผม เบสตึบๆเลยครับ ครับผม เปิดเบาๆครับ เบสนุ่มลึกครับ ล่มครับ ถ้าเบสตึบๆเลยครับเนียนเนียนแห้งดีครับ ฟังในบ้าน นิ่มๆแล้วครับนุ่มๆเบสนุ่มๆนุ่มลึก เบสลอยๆเลยครับ ตัวนี้ไปครับข้างบนครับ เสียงกลางครับ กลางแรม นี่6.5ครับ เฮ็ดเองครับ อันนี้ไม้อัดบ่มีก็เป็น กล่องกระดาษครับ กล่องดอกลำโพงแหละครับเอามา ใส่ครับ เฮ็ดเองฟังเองแต่เสียง นี่สุดยอดเลยครับ แบบนุ่มลึกครับ ครับ แฮงอีหลีครับ ลมครับ บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงเบสบ่ครับ เพราะว่าผมเอามือถือถ่ายครับ เบสแน่นครับผม ตึบๆ เลยครับ มาทุกความถี่เลยครับ เสียงสุดยอด เบสตึบๆ เลยครับ นุ่มๆ นุ่มลึกครับ เบสลอยๆ เลย